ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ อีพ่อก็เฮ็ดคือคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้าบ้าน เล่นเฟซแชทไลน์บ่สนใจการงาน จนว่าหนูนั่นบ่ได้กินข้าวเช้าไปโรงเรียน อีแม่โพดอยู่นั่นนำว่าโสดเพิ่นเด้ค่ะ อีพ่อเพิ่นว่าโสดสนิท
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด
บ่มีไผ
สามมื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกผู้ใด
ยังได้จังหวัดอีหลีก็คือสิบแปด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะไม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมพี่น้องครับผมมื้อนี้มาอ่าพาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามๆเนาะครับเนาะอยู่อำเภอมั่นจานะครับพี่น้องเนาะนะครับอยากให้พี่น้องเบิ่งงัวเฟรมงามๆนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเพิ่นครับโอ้แบตกระส่งสิเบิดเนาะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่จ้อยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับครับครับเอาพี่จ้อยครับผมอ่าบ้านบ้านหยังเนาะบ้านเฮานี่ฮะพี่น้องเพิ่นมักมักงัวสนใจงัวครับ
บ้านเราใหญ่ตำบลนาคาครับ
บ้านเราใหญ่ตำบลนาคาอำเภอมั่นจาเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาเอามีมีมีเบอร์บ่ครับพี่จ้อย
อ่ามีครับมี
เอาเบอร์เบอร์หยังครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
สามสองแปดแปด
สามสองแปดแปดเนาะครับเนาะเอานะครับมีมาหลายตัวว่าสิปล่อยหลายตัวว่ามื้อนี้ครับอ่าพี่จอย
มีอยู่สามสี่ตัวครับ
ครับพี่เสียจอยว่าสิขายสามสี่ตัวพี่น้องโอ้ยเอาเอาเบิ่งแม่นี่ก่อนแม่แรกคักแล้วพี่น้องนะครับเบิ่งแม่แรกครับผมสวยงามโอ้ยเอาท้องไปนี่ครับอ่าพี่จอยครับ
แต่ปล่อยเพิ่นตัวแล้วครับ ท้องแล้วครับที่เขาแปดเดือนแล้วครับ
ท้องเจ็ดเดือนกว่าเนาะ
ครับผม
อ่าท้องพ่อใดเนาะครับเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้ใกล้จะได้กินน้องแล้ว
ท้อง ท้องพ่อใดครับผมพี่จอยครับ อ่าอ่าเพิ่นเพิ่นตื่นกล้อง อ่า ท้องพ่อใดพี่จอย
อันพ่อนี่พ่อนี่
ผสม
ครับผม
ผสมตัว
ผสมตัวมากครับ
โอ้โอ้ผสมตัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพอเลือดลอยแดงๆเล่นมันเนาะครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ครับ แรงงามสุดยอด
งามพี่น้องเฟี้ยมใหญ่ครับงวดตัวนี้สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับยางต่ำได้หน่อยครับนะครับเอาไปกินน้องครับผมพี่น้องครับผมเปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับพี่จอยครับ
แล้วครับ
เปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะตัวนี้
เปิดได้เจ็ดสิบเก้าคนแล้วครับ
เปิดไปเจ็ดสิบเก้าป้าดตัวพี่น้องสร้างไงนะครับราคาอ่าถึกๆพี่น้องครับผมเอาพี่น้องสนอกสนใจเบอร์โทรของพี่เสียจอยผมสิขึ้นไปเด้อห้าสนอกสนใจแม่แดงๆใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆจังสี่ครับผมพี่น้องครับผมราคาสุดยอดมากครับเจ็ดสิบเก้าวาสันพี่น้องนะเอาไปเบิ่งตัวไม้บัตรนี่เอาใช้บัตรพี่จอยครับครับอ่าอ่าอ่านะครับ
ข้างนี้ครับแม่สาว
อืม บ้านเฮานี่ออกจากมันจามาไกลบ่ครับพี่จอย
ประมาณสิบกิโล
เออสิบกิโลเนาะมาบ้านบ้านบ้านเราใหญ่หน่อยนี่เนาะ
แลนเสร็จโรงพยาบาลเลยครับ
บ้านเราใหญ่อ้าว อันนี้เป็นแม่สาวหรือแม่ท้องนะครับ
แม่สาวครับแม่สาวหน่อย
อ่าแม่สาวน้อย
เดือนนี่แหละ
นะครับสิบเจ็ดสิบแปดเดือนใกล้ใกล้ผสมเนาะพี่จอยเนาะ
ครับไก่ผสม
เออเออโอ้ยเอางามงามสูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้อง นะครับร้อยสี่สิบเจ็ดแม่นี่ครับเครื่องดำครับ นะครับเครื่องดำเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้ออ่าโอ้หูออกกระทบเนาะ
ครับผม
หูออกกระทบเชียงเชียงครับผมพี่น้องครับเชียงเชียงอ่าอ่าเอาแม่นี่แม่นี่เปิดเท่าไหร่เนาะครับพี่จอยครับ
เอาแม่นี่สี่สิบเจ็ดครับ
อุ้ยแม่นี่สี่สิบเจ็ดแท่งทีครับผมต่อรองกันได้เป็นบ่ครับพี่จอย
ครับผมต่อรองกันเลย
ครับเอาพี่น้องโทรมาเด้อตามที่เบอร์ที่บาใบครับนี่แม่นี่สวยๆครับผมรับประกันทุกตำหนิเนาะพี่จอยเนาะ
ครับผมครับ
ขาทกขาถอนพี่จอยแล้วรับประกันเอาใช้บัตรนี่ตัวได้อีกเนาะบัตรพี่จอยครับนะครับ
ข้างนี่ครับ
อุ้ยสถานที่กว้างขวางพี่น้องเบื้องหญ้าครับผมหญ้ากะหลายนะครับพี่จอยเล่าว่าเรายากนะครับธุรกิจหลายอย่างก็เลยอยากปล่อยนะครับถึงยากน้ำบูเฒ่าว่าสั้นเนาะครับเนาะก็เลยว่าเออเอาอยากปล่อยก็เลยนะครับ อยากอ่า เอิ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับมีแต่งัวตัวงามๆเฟี้ยมใหญ่ๆพี่น้องครับเอาบัดนี้ออกจากแม่แดงแล้วนะครับพี่น้องไปเบิ่งแม่ขาวนะครับอืมแม่แดงมาหันสีลูกประมาณลูกสองเด้เนาะอ่าพี่จอยเนาะ
แม่นครับแม่แดง
เออเออลูกลูกตัวที่สองในท้องกำลังสีคลอดพี่น้องอุ้ยงามงามงามเอาบัดนี้มาเจออ่าแม่ขาว หูหูเนาะพี่จอยเนาะ
ครับผม
นะครับจับได้ใบได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับงัวมันสิตื่นกล่องในจักหน่อยนะครับแม่นี่ท้องบ่ครับพี่จอย
แม่นี่ผสมได้เดือนกว่าแล้วครับ
แม่นี่ผสมในเดือนกว่า
ผ่านได้รอบแล้ว
นะครับผ่านรอบแล้วโอ้น่าสิติดอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าอ่าอ่าห่วยอย่ามาใกล้พ่อเลยลูก <laughs> เขายาวเออแม่นี่งามๆครับผมพี่น้องหางยาวๆนะครับอันนี้สำหรับผู้มักสายเท่าเนาะพี่น้องเนาะขาวๆเอ่อประมาณลูกลูกใดเนาะนี่ครับพี่จอยครับ
ลูกลูกสามครับ
ลูกสามในท้องเนาะครับเนาะนะครับผมผสมตัวใดนี่ครับพี่จอยครับ
ผสมลิโก้ครับ
ลิโก้โอ้ย
ครับผมลิโก้
นะครับเอาเอาตัวดังตัวดังครับผมเอาเอาเอาเปิดเท่าไหร่เนาะตัวนี้วันนี้พี่จอย
ตัวนี้เปิดแค่สามสิบแปดครับผม
ฮะเท่าไหร่ก่อน
สามสิบแปด
สามสิบแปดพี่น้องโอ้ยราคาบ้านๆราคาเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะสามสิบแปดครับผมสูงร้อย
ผมให้ลูกร้อย
ร้อย ร้อยสามสิบร้อยสามสิบกว่าไปหาอ่าประมาณร้อยสามสิบเจ็ดหาร้อยสี่สิบพี่น้องครับตัวนี้เนาะนะครับตามสายตาผมเบิ่งเด้อนะครับรับประกันขาทกขาถอนงามๆครับผมพี่น้องครับนุ่มนะครับอ่าที่หัวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนะครับงามๆครับลูกสามได้ทองเด้อพี่น้องเด้อผสมแล้วนะครับเอานี่ตัวที่สามพาไปแล้วอ้าวเบิ่งตัวไม่อีกบ้านไหนอ่ะพี่จอย
เตรียมบรรยากาศสายหูครับ
โอ้ ครับ ครับครับโอ้เอาเอามีสายกระทบมีสายหู ครับครับ โอ้แม่แม่ขาวๆนี่กันหนาหนาลึกงามตัวนี้แม่ตัวนี้บ่ทันได้ปล่อยมันบ่ครับ
นั่งครับผม
โอ้ตัวนี้ยังมีมีท้องบ่ครับนี่พี่จอย
สี่เดือน
โอ้ตัวนี้ท้องสี่เดือนโอ้ยเฟียมตัวนี้เนาะงาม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  งามปันเลือดลอยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ครับโอ้ยสวยสวยครับลึกๆเบิ่งนะพี่น้องอ่ะงามเพิ่นท่านได้ปล่อยนะครับให้เบิ่งควบงามมันสินะครับของเสียจอยของเฮาอยู่บ้านเราใหญ่เนาะพี่น้องตำบลหยังก็ไอ้
บนหน้าคาครับ
ตำบลนาคาอำเภอมันจาคีรีเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้เปลี่ยนจากออกออกมันมาออกมามาสายหูบัดนี้มาบัดสิ้นจังหน่อยเนาะบัดนี้ทางทางทางสายอ่าหูจังหน่อยโอ้ฝุ่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไกลๆ หูยาวอาดลาดเลยพี่น้องเฮ้ย นี่ที่เพิ่นว่าหูเป็นบ้า <laughs> เอ้ยนะครับ
ครับแดงพอดีพอดีเลย
หูเหี่ยว นี่คันแม่นช่วงยุคตะกี้เนาะ
เนี่ย
พี่จอยเนาะโอ้แต่ยุคบ่อยอุบลแต่หลายๆปีพุ่นเนาะแต่ยุคนั้นว้ายงวดตัวนี้ว่ามันธรรมดาครับผมพี่น้องสูงใหญ่ครับผมร้อยห้าสิบบวก นะครับโดยประมาณแต่ว่านี่สายหูสำหรับพี่น้องผู้มักสายหูเด้อแต่ว่าสีบัวแดงสักเท่าไหร่นะครับออกสีเม็ดข้าวเปลือกเนาะเม็ดข้าวเปลือกตัวนี้ผสมไปครับพี่จอยครับ
ตัวนี้ หกเดือนกว่าครับ
โอ้ยผสมหกเดือนกว่าแล้วเบิ่งหางยาวๆพี่น้องแข้งขางามนะครับผมรับประกันทุกตำหนิรับประกันท้องน้ำเนาะ
ครับผมรับประกันท้อง
พี่จอย รับประกันท้องน้ำ
ตัวท้องเรียบร้อย
ครับผสมตัวใดล่ะครับพี่จอยครับ
ผสมแดงเอราวัณครับพี่
แดงเอราวัณโอ้ยสุดยอดแล้วครับแดงเอราวัณนี่สุดยอดแล้วครับครับถือว่าเป็นงัวสายหูที่นะครับงามนะครับพี่น้องเบิ่งครับอ่าโอ้ยเบิ่งหางลากดินครับผมพี่น้องนี่คือสำหรับพี่น้องผู้ที่มักสายหูนะครับเอาเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมอ่าอ่าพี่จ้อยครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดได้แปด
ตัวนี้ใบเปิดใบแปดสิบห้าเอ้าพี่น้องครับผมครับใกล้จะได้กินน้องแล้ว
ใกล้จะได้รุ่นเงินแสนแล้ว
เออแม่นครับผมใกล้จะได้รุ่นเงินแสนพี่น้องเอาไปนี่ก็สบายเลยเบิ่งครับน้ำไตน้ำเทิงดีครับงวดตัวนี้นะครับสุดยอดมากนะครับหนาโหนกงามครับผมขันผู้มักสายหูต้องแบบนี้ครับผมพี่น้องเนาะเอานะครับมีหลายตัวที่อ่า ที่เสียจอยเพิ่นอ่าสิเปิดเนาะพี่น้องเนาะอ่าโทรมาได้ตามเบอร์ที่ที่บอกได้พี่น้องเด้อผมสิขึ้นไว้หน้าจอนะครับไว้นะครับต่อรองกันได้เนาะพี่จอยเนาะ
ได้ครับได้ครับมามาตรงกันเว้ากันง่ายๆครับ
นะครับต่อรองกันได้โทรมา ครับ <laughs> โทรมาคุยกันกับเราได้นะครับผมเอาเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันแล้วกันพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับอ่าหรือว่ากดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับผมเอาพี่จอยฝากไว้ส่ำนี้กันแล้วกันครับผมสวัสดีครับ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 
ครับผมครับครับผมครับ